เลยคู่เนี้ย
เอาแล้วเหรอ เอาตะโกนสิ เนี่ยครับหัวหน้ากองร้อยพาราเซลอ่ะกลับมาสู่โรงเรียนของเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากัน
ย้อนมาเหรอ ไอ้มามาขอสัมภาษณ์หน่อย วิมาดูดิ
ปีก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 ทองสามารถ
นึกว่าปีกไก่
ทองสามารถ
ไอ้สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
มาคำถามแรกนะ รู้จักหลักสูตรพาราเซลได้ไง
เจอใน TikTok กับ YouTube
แค่เนี้ย
อืมมันก็อยากเรียนไงอยากเรียน
ทำไมเนี่ยเออ
มันมันท้าทายไงความสามารถท้าทายแบบโดดร่มกระโดดร่มไงท้าทายความเสี่ยวของตัวเอง
อืม
นี่อุ้ยพลังความเสียวนี่ สามห้าได้
สามห้ากระจอกสี่สามสี่ฟุตกระจอกตรงนู้นสามสี่ร้อยฟุต
ร้อยเดียวก็เสียวได้พี่
แปดสิบบาทเนี่ย
อ่าร้อยหนึ่งค่านั่นเดียว
เออ
นู่น
มาคำถามที่สองละ
อ่า
แล้วทำไงถึงได้เข้าร่วมหลักสูตรนี้
test ร่างกาย
อย่างเดียวเลย
test ร่างกาย
ที่ไหน
หนักไม่หนักไหม
test ร่างกายมีวิ่งมีดันข้อซิทอัพดันพื้น
กับที่ไหน
ที่มทบสามห้า
กับครูฝึกอย่างเงี้ยเหรอกับครูฝึกเรา
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเขาก็ส่งเราไป
ถ้าเราติดเขาก็จะให้เราไปเขียนใบสมัครแล้วก็รอเวลาไปเรียน
ขั้นต่ำเท่าไหร่ขั้นต่ำเท่าไหร่
ขั้นต่ำจำไม่ได้แล้วดิแต่รู้มันวิ่งสองโลมั้งหรือโลหกเนี่ยไม่เกินแปดเก้าทีอ่ะ ดันดึงข้อด้วยดึงข้อจำไม่ได้ซิทอัพดันพื้นเวลาเหมือนเราสอบรอดอเลยมั้ง
ไม่เท่าไหร่อยากรู้แค่ว่า เขารับเอาไปกี่คนแค่นั้นแหละเอาไป
แล้วแต่หน่วยโควต้าบางคนสี่ห้าคนต่อหน่วย
แล้วของเราอีก
ของเรามีห้าคนบาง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 เรียนก็สิบคนอะไรอย่างนี้ประมาณ
แต่จังหวัดส่งได้แค่สองคนสามคนเนี่ย
อืม
อ่ะสังคมข้างในเป็นไง
รักกันนะเรื่องดีเพราะว่าหนึ่งมันต้องช่วยเหลือกัน จะกินจะอะไรอยู่ด้วยกันตลอดใครเป็นอะไรก็ขอยาขออะไร รักกันมาก รักรักกันมากเอาจริงว่าเพราะมันใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอยู่ในนั้นตลอดเลย
จะดูผูกพันผูกพันกันเยอะเลย
มัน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 ผูกพันนะแล้วต่างคนต่างมาจากหลายจังหวัดเนี้ยอยากจะคุยใต้ก็คุยได้คุยภาษาใต้เหมือนได้ใต้ได้เลย
แหลงได้ฟังไงแหลงได้
เยอะไปนะอยู่
พี่บ้าพี่บ้า แล้วมันได้หลายภาษาเพราะว่ามันจะมาจากอีสานใต้เหนือกลางมันได้หมดเลย ว่าแต่ส่วนมากเด็กใต้เยอะพอเด็กใต้เยอะมันก็คุยใต้กันพอคุยใต้ปุ๊บภาษากลางก็จะไม่ค่อยมีเมื่อก่อนสามวันแรกคุยกันมันไม่ได้เลยพอเริ่มไปปุ๊บพัฒนาจากฟังได้ปุ๊บลิ้นเริ่มไปของมันเองก็พูดได้ของมันเองเลย อย่างวันนั้นเนาะไอห้องน้ำมันซักเกงในไว้เกงในต่ายเดินมา ไหนหัวไหนหัวเกงในชุดเกงในชุดเกงในชุดไอ้เกงในศูนย์คืออะไรวะเกงในศูนย์เกงในศูนย์ว่าเกงในหายตากเกงไม่ดูนี่เกงในชุดเลยเกงในชุดในชุดเลยโอ้ย
แล้วบรรยากาศการฝึก
การความรู้สึกว่าเครียดกดดันโดนฝึกกดดันตลอด
เอาแต่ลงรถเลยพี่
ตั้งแต่ลงรถลงรถมานี่สั่งปิดหมอบตามเสียงนกหวีดนี่โดนเป็นร้อย
เข้าใจความรู้สึกยัง
โดนโดนเยอะ
จากตอนนี้
ฝึกหนักกว่ารอดอทั่วไปหนักถึงหนักมาก
หนักขนาดไหนจากที่เข้าไปกี่คนนะ
ขนาดไหน
จากเข้าไป สองสามร้อยเหลือร้อยหกสิบสี่นาย หนักจนแบบผมเนี่ยร้องไห้กลับบ้าน ไปสามวันแรกอะร้องไห้แล้วไปในสามครั้งอยากกลับบ้านเลยเพราะมันหนักแบบหนักแบบหนักจริงๆ
อ่ะ แล้วความรู้สึกหลังจากเข้าร่วมหลักสูตรเนี่ย
แต่จบมาแล้วก็ความรู้สึกก็อยากฝึกอีกเพราะว่าได้เพื่อนไม่อยากจากกับเพื่อนเพราะว่ามันสนุกกันดีมันได้ผจญภัยได้อะไรถึงแม้มันจะหนักก็ตามแต่ช่วงแรกๆตอนที่ฝึกเข้าไปอ่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดวันแรกเนี่ย เจ็ดวันแรกนะหนักมากเลยฝึกฝึกมาหนักมาพอสามวันสุดท้ายที่โดดกูฝึกจะเบาลงซอฟต์ลงทุกอย่างไม่มีอะไรแล้วนอนดึกอะไรได้อะไรได้อาบน้ำนู่นนี่นู่นนี่
โทรศัพท์ไปไหน
ฮะ
เล่นโทรศัพท์
เล่นอะไรไหน
อ่ะแล้วมีอะไรฝากถึงน้องๆที่อยากเข้าร่วมหลักสูตรนี้ไหม
ก็ถ้าอยากเข้าก็เข้ามานะเข้ามา มันก็จะได้เป็นครอบครัวพาราเซลเหมือนกันแต่มันอยู่ที่รุ่น ฝากไว้ถ้าคนอยากเข้าก็ สนุกได้เพื่อนเยอะได้เพื่อนได้เพื่อนในจังหวัดมันเป็นส่วนภูมิภาคไงมันเพิ่งมีรุ่นแรกด้วยที่เป็นรุ่นส่วนภูมิภาค ก็สนุกสนุกจริงๆแต่ถ้าถามว่าความกดดันมีมีอยู่แล้วแต่มันก็ต้องแบบว่าต้องเป็นคนสู้จริงๆอ่ะท้าแบบแบบว่าอยากไปต้องไปให้สุดอ่ะต้องเป็นคนอย่างนี้จริงๆตอนสั่นนี่
เอ้ยเขาได้ข่าวว่าที่โดนผีดุเจอผีไหม
ไม่เจอแต่เพื่อนเจอเพื่อนมาแอบหลับเวรแล้วเป็นผีผู้หญิงมาปลุกบอกว่า ตื่นได้แล้วนายกำลังมา นายก็คือคนตรวจเวรกำลังมาโดนสะกิดโดนปลุกจนตื่นเห็นเงาดำๆก็สะกิดแล้วก็บูบเข้าไปในต้นไม้ คืนนั้นก็ไม่ได้โดนอะไรก็ตื่นทำเวรต่อ ก็สำหรับคนที่อยากจะไปนะฝากว่าฝากพันคอ ยาโรคประจำตัวอะไรเงี้ยพกไปเพราะว่ารุ่นฝุ่นเยอะนะแค่นี้แหละเออขอบคุณแล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ความเคารพธงพาราเซล ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาลอง
ทำไมลมนี้มันช้าจังวะ มันน่ากลัวว่าหนักไง ไหนอะไม่เห็นได้ยินเสียงเพลง มานั่งใกล้ๆกันแหมนั่งไกลได้ยินไหม